สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel บาคากัมมิ่งขอบตาดำนะครับ เมื่อวานไลฟ์เมื่อวานขออภัยเลย <laughs> ช่วงหลังมันสรุปสลืออ่ะมันไม่ไหว มันเพลียมาจากไอ้วันที่ผมตัดคลิป ไอ้แมลงอะแหละ นั่งอัดแล้วเผลอเป็นนั่งนอนหลับหน้าคอระหว่างรอ แล้วตื่นมาแล้วผมไปนอนเตียงก็ไม่ได้หลับเลยนะ มันนอนไม่หลับเลยนั่งดูโทรศัพท์เพื่อให้ตัวเองหลับนิดนึง ก็เลยกลายเป็นว่า ผมสลือระหว่างอะไรอะละเมออะไรไปขออภัยด้วยนะครับ <laughs> เรื่องพูดอะไรไม่ตรงกับ ไอ้ที่จะพูดตอนแรกก็ขออภัยด้วย โอเค คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมานั่งมาอัด skill ลอบสังหารเป็น skill ที่ทุกคนต้องมี เพราะมันจะช่วยได้เยอะในการตีป้อมพวกเนี้ย คุณจะได้ไม่ต้องไปสู้ บางคนอาจจะตี ลากๆมาตีได้แหละ แต่ว่าบางคนมันก็คือกดลอบสังหารน่าจะไวกว่า แล้วก็มันมีประโยชน์ในนี่ด้วย เวลาเข้าไปขโมยวิชา พวกอาวุธพวกเนี้ย เนี่ยวิชาพวกเนี้ย คือมันจะมี NPC เดินใช่ไหม ไอ้บางจุดคุณสามารถกดสังหารพวก NPC ได้ จะได้ง่ายต่อการเดิน หรือการรอระหว่างรอ NPC อีกตัวเดินไปมา โอเค อย่างแรกเลยเพื่อนต้องมาตรงนี้นะครับ ป้อมนี้เลย จะอยู่ใกล้ๆกับแมลงนี่แหละ วิ่งมาเลย วิ่งตัดมาเลย จะมี NPC อยู่ข้างหน้าป้อมตัวหนึ่ง กำลังยืนแอบมองด้อมอะไรนั่นนี่แหละทุกอย่าง โอเค หลังจากนั้นเราก็เปิดเข้าไปนะครับ ถังยิงใส่ได้นะ สู้เข้าไปสู้เลยก็ได้ครับ ถ้าไม่อยากเสียเวลา ทำอะไรกัน เฮ้ย ไปข้างหน้าเฉยเลย เฮ้ย มันไปเล็งตัวข้างบนเฉย ใส่เล่นกระบี่จริงๆหรอมั้งตัวนี้ ขึ้นไปนี่แป๊บ เฮ้ยเดี๋ยวเราทำไมโดดขึ้นวะ เว้ยโดดถีบใส่ด้วย โอเค พอเคลียร์เสร็จ จะมี NPC ตรงนี้ ให้เข้าไปสู้เลย จะมีระเบิดอยู่ ยิงใส่ไปเลยก็ได้เรียกมา รอก่อน แล้วก็ยิงระเบิดใส่ไปเลย จริงๆสู้ไปเลยก็ได้นะง่ายว่ะบอสตัวเนี้ย ทำอะไร ปึ๊บ โอเค ไปจัดการตรงนี้เสร็จแล้ว ผมเก็บกล่องแป๊บ กล่องนี้จะบอกจุด เก็บกล่องเนี้ยมันจะบอกจุด ที่เราต้องไปจุดไฟนะแต่ว่าจะมีไฟอันเนี้ยที่จุดแล้วเท่ากับเราจะมีจุดแค่3จุด จุดนี้จุดนี้แล้วก็จุดนี้ คุยกันไป4ก่อนก็ได้ โอเค จุดไฟนะครับโดยเครื่องนี้ แล้วก็ไปอีก2จุดครับ อันนั้นจุดแล้วนะจะเหลือจุดตรงนู้น กับตรงนู้น เอ๊ะ อ๋อมีตรงนี้อีกเหรอ โอเคมีบนนี้อันหนึ่ง จุดอันนี้ต่อ เอ๊ะไม่ใช่อันนู้นมันยังไม่จุดไม่ใช่เหรอ แสดงว่าจุด2จุดเหรอไม่ผมไม่แน่ใจนะเพราะตอนผมเล่นตัวแรกอ่ะมันให้จุด3อัน อันนี้ให้จุด2อันผมก็เลยงงครับ ตอนแรกอันนู้นผมต้องจุดด้วย โอเคพอจุดครบแล้วใช่ป่ะ ที่แท่นนี้จะยืดขึ้นมาใช่ป่ะครับ กลับไปที่แท่น ให้กด พอเหยียบปุ๊บ อันนี้ข้อความขึ้นมาให้เรากดกระโดดแล้วกดตัว Q ถ้าเป็น จอยน่าจะอนาล็อกซ้ายกดอนาล็อกซ้ายไว้โดดแล้วกดอนาล็อก โอเคจะเป็นทางลงไปนะครับ NPC มีอะไรไหมผมจำไม่ได้แป๊บนึงนะ ไม่น่ามีอะไรโอเคงั้นเราก็ลงไปนะครับ แมปอาจจะมืดนิดนึงเพราะว่ามันสลับฉากมันเลยมืด วิ่งไปตามทางเลยครับ เปิดประตู โอเค เดี๋ยวนะ ผมขอแป๊บนะครับผมขอดูก่อนผมไม่ได้เปิดเสียง ผมลืมเปลี่ยนเสียง ใน OBS โอเคได้ละ เมื่อกี้ไม่มีเสียงก็ขออภัยนะ กด F ไป เอาบั๊ก โอเคน่าจะแหลก โอเคครับแล้วก็มาทางนี้ทางซ้ายนี่ เดี๋ยวผมลงมาเก็บของอีกรอบแล้วกัน นี่ผมไปก่อนคลิปจะได้ไม่ยาว ทำความเคารพรูปปั้นนะครับ รูปปั้นหันทางโน้น ปุ๊บพอหันปุ๊บ จะมีพวกนี้อยู่ใช่ไหมครับ ตามนี้นะครับพอเคลียร์รูปปั้นเสร็จใช่ไหมเราก็มาเปิดประตูตรงนี้ ว่าจะไม่ยาวจะลืมขออภัยครับ แล้วก็วิ่งไปตามทางมั้ง มีกับดักนะอันเนี้ยระวังด้วย ขอเก็บกล่องหน่อย ปึ๊บ แล้วก็ให้วิ่งไปที่หลังน้ำตก กดสวิตช์ให้เครื่องกังหันน้ำทำงานครับ แล้วเดี๋ยวมันจะไปเปิดประตูข้างในให้ โอเคเปิดแล้ว อ๋อในนี้มันห้ามโดดเดี๋ยวผมค่อยมาเก็บทีหลังแล้วกันลงมาอีกได้ แล้วทีนี้ก็ เปิดประตู โอเคทีนี้ก็จะได้ละ ผมเก็บก่อน ผมเก็บหน่อยนะครับ นี่ทีนี้เราก็จะได้วิชาลอบสังหาร อันนี้นี่ ทำอะไรไม่ได้มั้ง แค่นี้แหละเสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวทำไมมันยังตรงนี้กัน อ๋อคุยรูปไอ้นี่ คุยอันนี้ เป็นการอ่าน ประวัติหรือคำใบ้สักอย่างเลยแหละ จบ อันนี้นะครับ ถามว่ามันทำยังไงเดี๋ยวผมออกไปเพราะข้างนอกยังมีตัวข้างนอกป้อมยังมีตัวนี่อยู่ ยังมีตัวให้ลอบสังหารอยู่ นี่วิธีลอบสังหาร คือเข้าด้านหลังนะครับไม่ต้องหมอบก็ได้แต่ผมอยากหมอบมันจะได้ลดระยะการมอง แต่มันมีวิธีลอบสังหารที่ง่ายกว่านั้น ข้างในมีอีกตัว NPC ตรงนี้เข้าไปข้างในนะครับก็ใครจะเข้าไปก็คุยได้ ขอเก็บหน่อยดิ ของยิ่งน้อยอยู่ วิธีการลอบสังหารที่ง่ายๆเลย กดโดด แล้วกด F ลอบสังหารกลางอากาศเป็นอันที่ง่ายสุดละ เพราะว่ามันไวแล้วก็ ไม่ต้องเสียเวลาเข้าข้างหลังด้วยเพราะมันวาร์ปลงมาเลยอะ แถวนี้มีไหม ไม่มีมีมอนอยู่ตรงนู้นอีกตัว น่าจะกล่องนู้นอันนั้นน่าจะมอนพิเศษครับไม่เกี่ยวกัน โอเค มาคุยกับพีตรงนี้ด้วยนะเผื่อใคร เดี๋ยวเขาลุกขึ้นมาแล้วเราก็คุยเผื่อใคร จะให้เฟซมันเสร็จแต่ผมเดี๋ยวขอจบปิดคลิปก่อนแล้วกัน ก็ วิชาลอบสังหารก็มีแค่นี้แหละ ขอโทษไปเสียเวลาตรงไอ้ อักษรหน่อยพอดีลืมครับ ก็ถ้าใคร จะดูตรงนั้นอ่ะ ดูช่วง หยุดดูเวลาได้ ช่วงที่ผมถ่ายรูปอ่ะแยกซ้ายขวาจะได้ง่ายๆครับ โอเคครับก็ถ้าชอบกดไลค์กดติดตามกำลังใจได้นะครับส่วนนี้ขอลาก่อนครับเจอกันครับ